วันนี้ต้มมะระผักกาดดองนะคะ อันนี้มะระเราหั่นทั้งเม็ดแล้วก็ทอดนะคะ ทอดออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หม้อไว้เลย ส่วนผักกาดดองเนี่ยเราอยากเราซื้อจากตลาดมาเนี่ยนะคะ เอามาต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะสักสิบนาที แล้วก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็หั่น แล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาผัดกับน้ำมัน ให้มันหอมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดหอมใส่เต้าหู้ด้วย เนี่ยค่ะ เห็ดหอมอันนี้ก็ทอดเอาไว้แล้ว เครื่องปรุงก็มีเต้าเจี้ยว มีซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสแม็กกี้นะคะ ใส่ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย อันนี้ผัดผักกาดดองก่อนนะคะ ผัดมะระเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะ ใส่น้ำตาลสักช้อนหนึ่งนะคะ ใส่เห็ดหอมที่เราผัดไว้แล้ว พอประมาณ อันนี้เพิ่มเต้าหู้ด้วยนะคะ เต้าหู้นี่ก็ทอดเอาไว้แล้ว ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสัน เดี๋ยว นี่เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ประมาณสักสองช้อนก็ได้ค่ะ อันนี้มันจะเทยาก ประมาณนี้ค่ะ ซีอิ๊วขาว สักสามช้อนก่อนนะคะ ชิมดูนะคะ ตามชอบ พริกไทยดำสักครึ่งช้อน ถ้าชอบเผ็ดก็ต้องใส่พริกแห้งลงไปต้มด้วยนะคะ แต่อันนี้จะไม่ชอบทานเผ็ดก็เลยไม่ได้ใส่ ต้มไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิดไฟได้ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้มไปประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็โรยพริกแห้ง ลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ มันจะออกเผ็ดนิดๆ เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ อร่อยดีนะคะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ